การเป็นมากกว่านั้นและฉันก็เป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งซึ่งภายในใจ นั้น อยากจะรู้เพียง จะไม่มีเขาแล้วเราจะรักกันไหม หรือแค่ตัวฉันคนเดียวที่คิดไปไกล จนไกลแสนไกล ว่าเธอนั้นให้ความหวัง อยากจะรู้แค่เพียง ถ้าจบกับเขาแล้วเราจะรักกัน อย่าปล่อยให้ฉันเฝ้ารอและคิดฝันไป คนเดียวเรื่อยไป ถ้าเธอนั้นไม่ต้องการอย่าให้ฉันคิดไปเอง ว่า ฉันที่คิดเกินไป อ่อนไหวเพราะเพียงแค่คำว่าใกล้ชิด ที่เธอแค่เพื่อนสนิท จะไม่คิดมากเกินจนเลยไปอย่างฉัน โอ้พร้อมกัน เก่งมาก จะต้องการเป็นมากกว่านั้นและฉันก็เป็นแค่เพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งภายในใจ นั้นสับสนและยังมีคำถามพร้อมกันอยากจะรู้เพียง จะไม่มีเขาแล้วเราจะรักกันไหม หรือแค่ตัวฉันคนเดียวที่คิดมันไป จนไกลแสนไกล ว่าเธอนั้นให้ความหวัง จะรู้แค่เพียง ถ้าจบกับเขาแล้วเราจะรักกันไหม อย่าปล่อยให้ฉันเฝ้ารอและคิดฝันไป คนเดียวเรื่อยไป ถ้าเธอนั้นไม่ต้องการอย่าให้ฉันคิดไปเอง รอบสุดท้ายใช่ไหม รอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายครับทุกคน ใครร้องได้ทำด้วยกันฮะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องเลยนะครับผม ไหนขอเสียงทุกคนหน่อยเร็ว สุดยอดครับทุกคน มา อยากจะรู้เพียง ถ้าไม่มีเขาแล้วเราจะ รักกันไหม
และส่งเสียงกรี๊ดดังๆกับพร้อมมา แล้วคุณรู้ตัวไหมมาร์คศิวัฒน์คุณรู้ตัวไหมว่ามีคนเข้าไปส่องไอจีคุณ
คือตอนแรกผมอะยังไม่ได้รู้ครับแต่ว่าคือต้องบอกก่อนว่าที่ที่ผมรู้แรกๆเลยนะคือก็คือแฟนแฟนคลับของผมเนี่ย
ฮะ ครับ
เขาแท็กมาครับว่าแบบเหมือนแบบเห็นว่าพี่พร้อมเนี่ยพูดถึงผมในในไลฟ์ครับ
อ๋อคุณไปพูดถึงเขาก่อน
ใช่ครับ ใช่
อ๋อ
ไม่คือคุณ
อ่ะยังไงยังไงคุณ
คุณก็ต้องเข้าใจก็คือ
จับโป๊ะแล้วหนึ่งนะตอนนี้
อ่าผมชอบก่อนแล้วทำไมอ่ะ
เออ โอไหม โอก็ไม่ผิดนะ
คุณทำไม
ก็ไม่ผิดเออ
ครับผม
คือคนเราถ้าทำอะไรตามความรู้สึกจะไม่ผิดนะครับ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
<chuckles>
ลืมไปแล้ว
คุณคุณก็เลยไปพูดถึงเขา
ใช่ใช่เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าอ่าผม
อ๋อ
stream อ่าการเล่นเกมของผมครับแล้วก็เหมือนกับว่าน้องก็เคยเล่นเกมด้วยเหมือนกัน
ครับผม
ครับผม
stream เกมเหมือนกันแล้วแฟนคลับผมก็เลยบอกว่าลองไปชวนพี่เขามาเล่นดูไหมอะไร
ใช่ครับ
อ๋อ
อย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบได้ทักทักไป
ก็เลยพูดถึง
ใช่
นะ
ใช่ครับ
ใช่
ฮะอ่ะแล้วยังไงฮะน้องมาร์คพอเขาพูดถึงเราแล้วตอนนั้นมีแฟนคลับมาบอกเราแล้วว่าเฮ้ยมีน้องพร้อมเนี่ยเขาพูดถึงเรานะ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะแล้วยังไงต่อ
ผมก็เลยเข้าไปส่องดูครับว่าแบบเออ
อันนี้ก็ส่งกลับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่แต่ผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วพี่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 พร้อมเนี่ยเขาทักมาหาผมด้วยนะ
อืม
ใช่
จริงป่ะ
ไม่ผมไม่ลองทักไปบอกว่าเล่นเกมหรือเปล่า
อา
อ๋อไปชวนไปชวน
ใช่ครับ
ไปชวนเล่นเกมอ่ะไปชวนเล่นเกม
ใช่ครับผม ใช่
อ่ะแล้วยังไงแล้วตอนตอนเขาทักมาตกใจไหมรู้สึกยังไงบ้าง
ก็อ๋อคนนี้คนนี้นี่เองที่เพิ่งแบบเพิ่งเข้าไปส่องไปอะไรเงี้ยใช่เขาทักเขาทักมา
อืม ส่องปุ๊บอีกคนก็ทักไปหาทันทีเลยนะ
ใช่ครับ
เออก็ไม่น่าเชื่อนะ
ครับผม
อ่านะฮะอ่ะนี่ก็เลยเป็นที่มาของแท็กนี้กับพร้อมมาร์คนั่นเองนะครับอ่ะแล้วทีนี้ผมอยากรู้ว่าแล้วคุณพอรู้ไหมว่าแฟนคลับคุณน่ะที่เขาแบบจับคุณมาคู่กันจับคุณมาจิ้นกันเนี่ยนะฮะเขาเขาแบบเขารู้สึกยังไงกับพวกคุณบ้างเออเวลาสองคนคุณแบบ
คือผมว่ามันเป็นคำถามที่ผมก็งงเหมือนกัน
ครับ
ครับ
เอ้ยไม่มันเป็นคำถามที่ผมอยากรู้คำตอบเหมือนกันว่าทั้งหมดทุกคนที่อยู่ในเนี้ยเรามีคำถามอย่างหนึ่งมากเลยว่า
ครับผม
เรากับมาร์กอะทำไมคนถึงชอบมันมีมันมีอะไรบ้างมันมีอะไรบ้าง
เพราะอะไรนะ เหมาะสมเหรออะไรบ้างอะไรบ้างเช่น
เช่นเช่นอะไรบ้างเช่นอะไรบ้าง
ไลฟ์สไตล์ไหมการถ่ายรูปใน ไอ จี ใช่ไหมการถ่ายรูปใน ไอ จี คล้ายกันชอบถ่ายรูปแล้วแบบเปิดแฟลชโทรศัพท์มือถือป่ะใช่ไหมฮะแล้วมีอะไรอีกฮะ
อ๋อ อะไรอะไรใช่ป่ะ
ครับผม
ใช่ใช่เรา
มีอะไรอีก
คืออ๋อการแต่งตัว
งานนี้บอกการแต่งตัว
ครับ
อ๋อความเป็นเนื้อคู่เดี๋ยวก่อนสิอย่างนั้นเลยเหรอรู้สึกแบบเดี๋ยวชื่อเขานะชื่อเขาอย่างวันนี้ก็มสวนี่ก็พร้อมราชภัฏก็ชื่อเป็นมหาลัยเหมือนกันด้วยนะ
ใช่
ซะอย่างนั้นน่ะมันไม่น่าเชื่อว่าความบังเอิญก็เป็นไปได้
ครับผม
คุณเก่งมากเลยนะเนี่ย
ครับ <laughs> อ่ะแล้วยังไงฮะเขาบอกว่าทั้งไลฟ์สไตล์การแต่งตัวการแบบลงรูปในไอจีหลายๆอย่างคุณคล้ายกันฮะ
ไม่ผมว่าผม ใช่น่าน่าน่าจะประมาณนั้นครับก็ก็ดูจากอ่าคือด้วยความที่ว่าเราเรายังไม่ได้แบบรู้จักกันมากหรือว่าทำงานด้วยกันมาหลายงานขนาดนั้นไงครับ
ครับ อืม
ก็ก็เลยรู้ประมาณนี้ใช่แต่ก็
อ๋อ
ค่อยๆเรียนรู้กันไปก็ได้นะ
ค่อยๆเรียนรู้ศึกษากันไปก่อนนะฮะมาร์คมีอะไรจะบอกไหมครับคิดว่าอะไรที่มีความคล้ายหรือความเหมือน
มีมี
ที่พร้อมกับเรา
มีอะไรที่เราคล้ายกันนอกจากการแต่งตัวเสื้อผ้าถ่ายรูป
เออ อืม
ก็จริงๆก็มีหลายๆอย่างครับ
ฮะ
ให้นอกเหนือผมว่าแบบจริงๆแล้วเอ่อนิสัยเราก็คล้ายๆกันครับ
เดี๋ยวคุณรู้จักนิสัยใจคอกันแล้วเหรอ
ก็มีโอกาสได้เจอกันมากกันมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ๋ออะไรนะฮะเหมือนดูใจกันเหรอฮะ <laughs> ศึกษานิสัยกันแล้วก็เลยรู้สึกเอ้ยมันก็คล้ายๆกันชอบอะไรเหมือนๆกันด้วย
ครับผม ครับ
ใช่ไหมฮะอ่ะทีนี้นะครับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานอีเวนต์แรกนะของการรับงานคู่แบบนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับแล้วก็มีแฟนคลับมารอคุณเยอะมากๆแบบนี้ครับ
ก็ดีใจมากๆครับที่เห็นอ่าแฟนคลับทุกคนมาอยู่ตรงนี้นะครับก็อ่าคือยังไงอะว้าว I am zero ใช่ก็รู้สึกรู้สึกดีใจมากครับเพราะว่ามันก็จะเป็นเหมือนงานงานสุดท้ายของปีอะไรอย่างเงี้ยของพวกผมสองคนเลยนะครับ
ครับผม
แต่แต่ไม่ใช่งานสุดท้ายของคู่คุณนะ
ก็ไม่ใช่อยู่แล้วไง
<laughs> อันนี้คือจุดเริ่มต้นบอก
เออ
ครับผมใช่ครับก็รู้สึกตื่นตื่นตื่นเต้นด้วยนะครับผมที่ที่ได้มาเจอกับทุกๆคนเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าด้วยสถานการณ์ช่วงนี้เนี่ยอาจเราทั้งสองคนอาจจะไม่มีได้มีโอกาสมาเจอกับทุกๆคน
เลย ครับ อืม ครับผม
ได้แบบบ่อยเหมือนเหมือนแต่ก่อน
ฮะ
รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้มาเจอทุกคนครับแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนนี่สุดยอดมากเห็นว่าแบบมากันตั้งแต่ห้างยังไม่เปิด
อืม โอ้โห
ใช่ไหมครับ
ครับ
ใคร
ขอบคุณมากๆครับ
ใครมาตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดวะ
มีไหมคนไหนฮะคนไหนมานี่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 
ใครมาตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดบ้างไหมครับ
นี่จริงเหรอมากี่โมงตีห้าครึ่งนะครับ
ตีห้าครึ่ง
สุดยอดครับ
ตีห้าครึ่งคู่นี้ก็ยังตีห้าครึ่งก็ยังคุยกันอยู่ก็ยังไม่นอนกันเลยนะ
แม่
เออนะครับคุณเล่นคุณเล่น
ครับผม
อ่ะงั้นอย่างนี้อย่างนี้พี่อาร์ตมีคำถามอีกคำถามหนึ่งพี่อยากรู้ว่าสมมุติถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราสองคนได้แสดงซีรีส์คู่กันอ่าคิดว่าพร้อมกับมาร์คเนี่ยอยากจะเล่นคู่กันเป็นเป็นซีรีส์แนวไหนครับแล้วก็อยากจะรับบทเป็นบทบาทแบบไหนอ่าใครตอบก่อนดี
เอาของมาก่อนแล้วกัน
อ่ะน้องมาร์คก่อน
โยนโยนให้ผมก่อนเลย
ไม่พี่ตอบก่อนแล้วไงพี่ตอบก่อน
<laughs>
อ๋อ
แล้ว
ครับผมก็
ครับ
ถ้ามีโอกาสเล่นซีรีส์คู่กันผม
อยากเล่นแนวไหนครับ
อยากเล่นเป็นแบบแนวแบบแอคชั่นฮะ
อ๋อ
ใช่ครับ
คุณสายบู๊เหรอ
ใช่ฮะผมรู้สึกว่าแบบอยากลองอะไรใหม่ๆดู
ครับ
ใช่ครับ
แอคชั่นใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
อ๋ออ่าแล้วพร้อมนะครับอยากเล่นแนวไหนฮะ
ผมก็เป็นแบบเหมือนแอคชั่นเหมือนกันแหละพี่ชอบชอบแบบ
อืม เนี่ย
ชอบแบบอะไรที่ไม่ไม่ไม่
ใจตรงกันอีก
ไม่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 ได้ตามไม่ได้ตามแต่แต่เคยคิดเคยคิดไว้แล้วครับว่าอยากอยากอยากแสดงอะไรที่มันเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแก๊งมาเฟียอะไร
ครับ
อ่
อย่างเงี้ย
อ๋อ
เออครับ
า
เหรอแก๊งมาเฟียแบบไปช่วยแบบแฟนเราโดนจับตัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ผม
อะไรประมาณนั้นครับ
อ๋อนะฮะโอเคนะครับก็คือสรุปแอคชั่นทั้งคู่
ครับผม
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะรอติดตามชมขอให้ได้เห็นบทบาทของคุณทั้งคู่ในซีรีส์ที่เราทุกคนรอคอยกันอยู่
ขอบคุณครับ
นะครับเอาล่ะวันนี้ถือว่าพิเศษมากๆเป็นการออกงานอีเวนต์คู่ครั้งแรกของทั้งสองคนนะฮะแล้วก็แฟนคลับเนี่ยเยอะมากๆซึ่งแฟนคลับเนี่ยโอ้โหวันนี้คือมากันเยอะจริงแต่ประเด็นคือด้อมของคุณเนี่ยยังไม่มีชื่อนะเออเอาอย่างนี้ได้ไหมทุกคนวันนี้เราใช้โอกาสนี้นะฮะกับการออกอีเวนต์คู่ครั้งแรกของพร้อมมาร์คนะครับอยากให้ตั้งชื่อด้อมเลยเราจะชื่อด้อมว่าอะไรดี
ครับ เดี๋ยวให้พี่ๆเขาเสนอเลยฮะ
มีมีในใจกันไหมฮะเอาชื่ออะไรดีมีไหมอะไรนะอะไรนะ
<laughs>
อะไรนะครับปรึกษาละปรึกษากันละเขาปรึกษากันแล้วฮะเขาปรึกษากันละลักษณะเหมือนดูนับวันเลิกแต่งงานนะฮะอ่ะเอออ่ะคิดว่าด้อมอะไรดีฮะชื่ออะไรดีราชวัตรเหรอราชวัตรได้ไหมเออก็มาจากราชภัฏกสิวัฒน์ใช่ไหมเออเป็นราชวัตรนะฮะเหมือนชื่อถนนเลยนะแล้วก๋วยจั๊บอร่อยมากนะครับตรงนั้นเนี่ยอ่ะคุณได้หรือยังคุณได้หรือยังนี่เขาเสนอราชวัตรมาก็มาจากชื่อคุณไงราชภัฏกับศิวัฒน์รวมเป็นราชวัตรแล้วก็เข้าท่าอยู่นะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ก็ดีอยู่อ่ะแล้วพร้อมคิดว่าไงฮะ
ชื่อแก๊งเหรอแก๊งชวัตมาเหรอ
แก๊งเลยนะ
แก๊งที่เขาบอกไงตอนแรกไงเมื่อกี้ที่เขาเสนอมาอะไร
ครับตะกี้เสนอว่าอะไรนะฮะ
โหถ้าถ้าคิดตอนนี้มันคิดไม่ทันจริงๆอะขอแบบ
โอ้มันยากเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ขอไปปรึกษากันก่อนได้ปะ
โอเค
เพราะว่าแบบอันนี้อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นมันเป็นสิ่งที่จะอยู่กับเรานานไงครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็เลยอยากคิดดีๆหน่อย
โอเค คือจะอยู่ตลอดไปด้วยเพราะฉะนั้นขอเวลาคิดนิดหนึ่ง
ครับผม
โอเคเอาละครับพร้อมนะสามสิบวินาทีตัดสินแล้ว
ใครเริ่มก่อน
เป็นพร้อมแล้วกันนะครับพร้อมนะคำบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักอยู่ในนั้นถ้าพร้อมแล้วสามสิบวินาทีเริ่มครับ
อ้าว กอดหน่อย
อ่า
อ่ะเร็วฮะ
คิดถึงคิดถึงนะ
ไปหาได้ปะ
ไปกินข้าวกันไหม
ไปดูหนังกันไหม
แล้วมีอะไรอีกครับ
อ่า
คุณมองตาเขาแล้วคุณจะนึกคำตอบออก เร็ว
ไปนะฮะ
หมดเวลานะครับหมดเวลาครับโอ้โหเพราะฉะนั้นข้อนี้ใครชนะครับ เป็นพร้อมชนะไป โอเคนะฮะอ่ะสนุกสนานแล้วกันเนาะวันนี้ไม่ได้มีไม่ได้มีแกงเกิงหรือบทลงโทษอะไรหรอกนะครับอยากให้รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยเออเวลาก็อยู่ด้วยกันนี่ก็
ครับผม
ไม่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 
น่ารักกันดีนะ
ผมผมมีบทลงโทษผมมีบทลงโทษ
เฮ้ย
จริงเหรอ
บทลงโทษก็คือคุณถอดแมสแล้วคุณก็ต้องถ่ายรูปสามรูป
อ๋อ
อ่า
อันนี้
อ่ะ
ให้สามท่าสามมุมอ่ะสามมุมสามท่า
ครับ
แต่ผมว่าผมถ่ายคนเดียวเนี่ยมันจะ
จริงนะเนาะพูดดีกว่าไหม อ่ะแล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
ได้
อ่ะ
ฮะ
ไม่เป็นไรก็ถอด ปิดแมสทั้งคู่
อ่าเป็นไปทั้งคู่
เลย
อ่ะ
ป่ะ
อ่าได้ได้
โอเคไหมคือถ้าไปทั้งคู่ต้องใส่แมสทั้งสองคน
มา
โอเคไหมฮะ อ่ะ
ขอได้มือ
ครับผมป่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปชนด้านล่างเลยก็ได้ฮะอ่ะเลยฮะอ่ะไปเลย สามนะสามรูปนะเชิญเลยฮะ เชิญเลย อ่ะพร้อมคุณจะสั่งให้ทำอะไรก็ได้ ถือว่าอำนาจอยู่ในมือของคุณแล้ว เอาเลยอ่าอ่ะนะฮะเต็มที่ อ่ะวันนี้อย่าลืมนะทุกคนนะฮะแฮชแท็กของเรานะครับ พร้อมมาร์ค Joy of Xmas นะครับทุก moment นะครับฝากกันด้วย Instagram หรือว่า Twitter เอาให้ขึ้นเทรนด์นะฮะโอเค อ่ะ ตลอด
นั่นสิผมอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมพี่เขาถึงรู้อ่ะ
เออทำไมคุณรู้ใจเขาขนาดนี้ฮะ
ไม่เราเคยคุยกัน
อ๋อ
<laughs> เราเคยคุยกันไง
ครับผม
โอเค ครับอ่ะแล้วมาร์คล่ะครับรู้ไหมว่า
แต่ผมว่าของพี่พร้อมเนี่ยน่าจะ ไปเที่ยวข้างนอก หรือเปล่า
เฮ้ย ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แต่ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ
อะไร
ใช่ไหม
ืมอ๋อนี่ชอบชอบเที่ยว
ใช่
โอเค
ไม่ผมเคยคุยกับน้องว่าแบบเอ้ยแบบ วันวันเวลาว่างๆเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขา
ครับ
ใช่ฮะ
จะอยู่แต่ในห้องแล้วก็แบบไม่ออกมาผมก็เลยชวนออกไปข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อ ก็ชวนไปไหนฮะชวนไปทานข้าวอะไรเงี้ยเหรอ
อาจจะเป็นไปได้พี่
อาจจะเป็นไปได้
มันเป็นความมันเป็นความลับครับมันเป็นความลับ
ครับผม
คือไม่ไม่อยากทานข้าวข้างทางอยากทานข้าวข้างเธอมากกว่านะครับ
นะ
ประมาณนี้ไหม
คุณนี่มัน <laughs> คุณนี่มันตัวคำคมมะเนี่ย
ครับผม
ครับผม
อ่ะทีนี้ถ้าขอพร
ครับ
จากซานตาคลอสได้สักหนึ่งข้อเนี่ยคุณจะขออะไรกันบ้างอ่า
ขออะไร
คุณจะขออะไรฮะ
คุณคุณจะขออะไรก่อน
ผมเหรอผมเหรอ
ใช่คุณคุณคุณก่อน
คือจริงๆผมรู้สึกว่าถ้าผมผมมีโอกาสได้ขอพรสักข้อหนึ่งอะไรเงี้ยผมผมอยากให้ทุกๆคนอยู่กับผมตลอดไปครับ
อ่า
อืม
อยากให้แบบอยู่ด้วยกันไปนานๆอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ครับ
อ่า
แล้ว
อันนี้คือคุณขอใช่ไหม
ใช่แล้วของของคุณ
เอาของคุณขอให้แบบทุกคนอยู่ด้วยกันและอ่ากับคุณใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นของผมขอให้ทำงานกับคุณไปเรื่อยๆแล้วกัน
อะไรนะครับอะไรนะ
ทำทำงานกับคุณไปเรื่อยๆแล้วกันอ่า
อา
โอเคไหมโอเคไหมดีเลยนะอ่ะเมื่อสักครู่นี้พี่อาร์ตบอกว่าให้ทั้งคู่เนี่ยขอพรจากซานต้า
ใช่ๆ ครับผม
ทีนี้กลับกันแล้วถ้าพร้อมกับมาร์กเนี่ยเป็นซานตาคลอสเองอยากจะให้พรอะไรกับใครครับเออ
อ่าถ้าผมให้พรได้ผมจะขอแบบให้พรหนึ่งข้อเป็นสองข้อแล้วก็สองข้อเป็นสี่ข้อ
โอ้โห
สี่ข้อเป็นแปดข้อ
อ่ะไปเรื่อย
ผมผมมีผมมีเหตุผลที่ว่าต้องต้องขอแบบเยอะๆขนาดนั้นเพราะผมอยากให้พรทุกคนครับ
ครับ
ๆอ๋อ
ทุกคนจะได้ทุกคนไง
ทุกคนก็จะได้สมหวังได้พรกันทุกคนเลย
ครับผม
ใช
ครับ
นะครับอ่ะแล้วมาร์คนะครับ
่
ของผมก็ถ้าผมเป็นซานตาคลอสใช่ไหมครับผมก็จะ
ครับ
อันนั้นน้องเป็นอะไรครับเอาน้องออกมาข้างนอกได้ไหมครับ
อ๋อนะอ่ะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไปดูแลนะครับครับอ่ะเดี๋ยวฝากดูแลน้องๆนิดนึงนะครับ
ได้ไหมครับ ครับผม
อ่า
โอเค
ไปเรา
ครับ
ให้กำลังใจน้องคนที่เป็นลม
ได้ครับ
<laughs> สู้ๆนะฮะ
สู้ๆนะครับ
นี่คือพรเลยนี่คือพรเลยนะครับ
ใช่ ขอพรให้น้องหายไวๆนะครับ
โอเค ครับอ่ะฝากดูแลกันด้วยนะครับ
อ่า
เอาล่ะ
อ่าแล้วตามคุณคุณขอพร
อ่ะสรุปคุณจะขออะไรฮะ
ครับผม ขอให้น้องหายไวๆครับ
เออขอให้น้องหายไวๆเลย
โอ้โห
ครับผม
หล่อมากหล่อมากหล่อมากนะครับ
ครับ ครับผม
พร้อมมากเลย
ใครร้องได้ช่วยร้อง
ที่เป็นอยู่ตอนนี้ มันก็ดีแล้วเธอ If you say I love you กลัวไม่เป็นเหมือนเดิมซ่อนเอาไว้ข้างในให้เธอนั้นดู how I feeling ถ้าจะทนไม่ไหวต้องทนไปกลัวเธอจะ leave แค่เธอเรียกฉันพีพีฉันก็พร้อมเพย์แค่ได้โทรมากริ๊งกริ๊ง I'm on my way แค่เธอเรียกฉันพีพีฉันก็พร้อมเพย์แค่มีเธอมาอยู่ตรงนี้ oh baby you made my day
โอ้โอ้
ครับช่วยกันร้องเลยนะครับผม
ร้องช่วยกันได้นะฮะสวัสดีจ้า
ลองช่วยกันมา
ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันก็ดีแล้วเธอ If I say I love you ก็ไม่เป็นเหมือนเดิมซ่อนเอาไว้ข้างในไม่เธอนั้นรู้ว่า how I feeling แทบจะทนไม่ไหวแต่เมื่อพูดไปก็เธอจะ leaving แค่เธอเรียกฉันพี่พี่ฉันก็พร้อมเปย์แค่เธอโทรมากริ๊งกริ๊ง I'm on my way แค่เธอเรียกฉันพี่พี่ฉันก็พร้อมเปย์แค่มีเธอมาอยู่ตรงนี้ oh baby you made my day oh เป็นเพราะก็อยากเธอสายตาที่เธอมองใจมันก็ได้มองเร ความในใจที่ฉันครอง say ใจที่มันสองมันแต่เธอจะ say the way I feel
ถ้าเกิดพูดไปก็กลัวจะโดนแบนเป็นอะไรมันฟุ้งแฟนก็ใจตัวแค่เก็บอยู่ข้างในแต่ใจจะลงแดงเธอเป็นคนที่ดูแพงใครก็พร้อมจะดูแลกลัวเธอจะไม่รักแต่เก็บความลับมาจอมจะลงแฟงอ่ะชอบมันพี่พี่พูดไปจริงๆแบบว่า I miss you all day อ่ะเธอชอบเรียกฉันว่าพี่พี่แต่มาวิ่งวิ่งเธอมานี่บอกเลยพี่พร้อมเป็น baby ถ้าเธอไม่ได้มีใจโปรดอย่าทำให้ฉันต้องคิดไปก่อนแต่ถ้าเธอคิดบอกกันมาสิมันจะดีกว่าที่เธอคิดว่า
ตอนนี้อ่ะมันก็ดีแล้วเธอ If I say I love you กลัวไม่เป็นเหมือนเดิมซ่อนเอาไว้ข้างในไม่เธอนั้นรู้ว่า how I feel ถ้าจะทนไม่ไหวแต่เธอพูดไปกลัวเธอจะ leave แค่เธอเรียกฉันพี่พี่ฉันก็พร้อมเปย์แค่เธอโทรมากริ๊งกริ๊ง I'm on my way แค่เธอเรียกฉันพี่พี่ฉันก็พร้อมเปย์แค่มีเธอมาอยู่ตรงนี้ oh baby you make my day Yeah oh yeah เธอจะคิดเหมือนฉันไหม โอเค ถ้าคำตอบมันยากไปไม่ต้องตอบฉันไม่เป็นไรฉันเข้าใจ It's fine ก็คงไร้โลก tonight ก็ฉันนั้นเลือกไม่ได้ เป็นอยู่ตอนนี้ อย่างน้อยก็มีเธอใกล้ๆและฉันก็แบบว่าคิดคิดคิดถึงเธอแต่กลัวว่าเธอไม่คิดคิดคิดถึงเลยแค่ขอได้อยู่ใกล้ชิดอย่างนี้กับเธอเท่านั้นก็พอใจ ที่เป็นอยู่ตอนนี้ yeah มันก็ดีแล้วเธอ If I say I love you ก็ไม่เป็นเหมือนเดิมซ่อนเอาไว้ข้างในไม่เธอนั้นรู้ว่า how I feeling ถ้าจะทนไม่ไหวแต่เธอพูดไปว่าเธอจะ leave แค่เธอเรียกฉันพีพีฉันก็พร้อมเปย์แค่เธอโทรมากริ๊งกริ๊ง I'm on my way แค่เธอเรียกฉันพีพีฉันก็พร้อมเปย์แค่มีเธอมาอยู่ตรงนี้ oh baby you made my day ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย.